รายการชีวิตวัฒนธรรม โดยอาจารย์พนอธรรมเนียมอินทร์ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยนักปฏิบัติมืออาชีพ ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการชีวิตวัฒนธรรมและดิฉันพนอธรรมเนียมอินอีกเช่นเคยนะคะพบกันเป็นประจำทางสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยราชมงคลธัญบุรีแห่งนี้ สามอาทิตย์ติดต่อกันเราได้เรียนรู้รำลึกถึงท่านสุนทรภู่รัตนกวีของไทยกวีสี่แผ่นดินเพราะว่าท่านเกิดรัชกาลที่หนึ่งแล้วมาสิ้นชีวิตในรัชกาลที่สี่ อายุยาวนานถึงสี่รัชกาล แล้วก็ รัตนกวีก็คือโอ้โหเป็นกวีเอกกวีแก้วเลยเนาะแล้วยังเป็นกวีเอกของโลก ไม่มีใครไม่รู้จักท่านสุนทรภู่ของเรานะคะ จินตนาการบรรเจิดเพลิดเพลินเยอะแยะมากมายเออ เรื่องราวเหล่านี้ มองผ่านแว่นวรรณกรรมไปในผลงานของท่านได้หลากหลายจริงๆนะคะ ไปที่นิราศพระบาทนะคะซึ่งซึ่งจะบอกเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนามากเป็นพิเศษหน่อยนะคะ เอาบทที่ท่านมีความรู้ในเรื่องของเขาเรียกสถาปัตยกรรมน่าจะใช่นะคะแล้วก็ยัง เออ เชื่อมโยงกับความคิดและอื่นๆอีกมากมาย เช้าๆอย่างนี้คุณผู้ฟังลองนึก คำในนิราศพระบาท ที่ท่านเขียนว่า พื้นผนังหลังบัวที่ฐานปัด เป็นครุฑอัดยืนเหยียบผู้ชงขยำ หยิกขยุ่มกุมวาสุกรีกรรม กินนอนร่ำรายเทพประนมกร ใบระกาหน้าบันบนชั้นมุก สุวรรณสุขเลื่อมแก้วประภัสสร ดูยอดเยี่ยมเทียมยอดยุคนธร กระจังซ้อนแซมใบระกาบัง นาคสะดุ้งรุงรังกระดึงห้อย ใบโพร้อยระเรงอยู่เง่งงัง เสียงประสานกังสดาลกระดึงดัง วิเวกวังเวงในหัวใจครันนั่นบรรยายภาพงามๆของสถาปัตยกรรมอยู่ดีๆนะคะเป็นครุฑ ยุดนาคเป็นกินนอนร่ายรำเป็นเอ่อเทพประนมใบละกาหน้าบันสุขสวยงามอย่างนั้น ก็มาจบลงที่ วิเวกวังเวงในหัวใจครัน ได้ยินเสียงเพราะๆของกังสดาลกระดึงกระดิ่งที่มันกุ้งกลิ้งกุ้งกลิ้งใบโพอยู่ดีๆ เกิดความวิเวกคนที่มีกวีในหัวใจจินตนาการก็จะเชื่อมได้ขนาดนี้นั่นแหละนะคะ บทที่ดิฉันประทับใจจน จนเมื่อมีโอกาสทำ เพลงไทยจากวรรณคดี ไม่เคยมีใครนำบทนี้มาร้องเพลงแต่ดิฉันน่ะชอบตรงที่ท่านสุนทรภู่ปิดจบท้ายเรื่องได้ ถูกใจของหลายๆคนมากเพราะว่ามีคนชอบพูดเป็นพระเป็นเจ้าแล้วไปเขียนนิราศบรรยายความรักคิดถึงสีกาอย่างงุ้นอย่างนี้เหมาะไหมท่านก็เลยเฉลยเอาไว้ในช่วงท้ายของเรื่อง ใช่จะมีที่รักสมัครมาศ แรมนิราศร้างมิตรพิษสมัย ซึ่งครวญคร่ำทำทีพิรีพิไร ตามนิสัยกาบกลอนแต่ก่อนมา เหมือนแม่ครัวคั่วแกงพะแนงผัดสารพัดเพียรชนังเครื่องมังสา อันพริกไทยใบผักชีเหมือนสีกา ต้องโรยหน้าเสียสักหน่อยอร่อยใจ จงทราบความตามจริงทุกสิ่งสิ้น อย่านึกนินทาแกล้งแหนงไฉน นักเลงกลอนนอนเปล่าก็เศร้าใจ จึงร่ำไรเรื่องร้างเล่นบ้างเอ่ยจบด้วยเอ่ยเหมือนลงเอ่ยนะคะท่านก็บอกว่าเนี่ย อธิบายไม่ต้องอธิบายซ้ำเข้าใจชัดเจนเลยนะไม่ได้มีนะสีกงสีกาเนี่ยแต่ นักเลงกลอนอะอยู่เฉยๆมันก็เสียดายเวลาที่ผ่านไปวันหนึ่งวันหนึ่งถ้ายุคนี้น้องเออาจจะบอกอาจารย์ก็ขี้เกียจหายใจลดแผ่นดินไปวันหนึ่งวันหนึ่งนะคะท่านก็เลยบอกว่าท่านก็เลย เขียนนิราศเรื่องร้างก็คือเขียนนิราศนั่นแหละนะคะเอออย่านินทาท่านเลยนะ เพราะว่าสีกาที่ท่านได้พูดถึงพร่ำพรรณนาอย่างงู้นอย่างเงี้ยมันก็เหมือนท็อปปิ้งที่น้องชอบกินไอติมอันนี้ดิฉันพูดเอง คุณจะกินท็อปปิ้งในชาไข่มุกเป็นอะไรดีคุณจะกินกาแฟท็อปปิ้งเป็นอะไรดีสตรอเบอรี่เป็นมะนาวเป็นส้มนั่นแหละท็อปปิ้งนั่นแหละ สมัยนั้นไม่มีท็อปปิ้งนะคะท่านก็เปรียบเทียบว่าเออเวลาแม่ครัวเนี่ยทำกับข้าวไม่ว่าจะคั่วจะแกงจะพะแนงจะผัดก็จะมีเนื้อสัตว์มีอะไรต่างๆมีผักแต่ว่าอันพริกไทยใบผักชี โรยหน้าใช่ไหมพริกไทยกับผักชีเนี่ยเขาใช้โรยหน้าก็เหมือนสีกา ต้องโรยหน้าเสียสักหน่อยอร่อยใจเป็นอาหารตาด้วยอาหารใจด้วยอาหารลิ้นด้วยดิฉันก็เลยสรุปท็อปปิ้งนั่นเอง ค่ะ อันนี้นะคะก็คือ มันมันมันเป็นบทที่เหมือนท่านรู้ใจคนอ่าน ท่านก็จะเฉลยไปเรื่อยๆนะคะ แล้วบางที่เนี่ยท่านก็จะ พูดถึงที่มาที่ไปของอะไรต่างๆมากมาย แล้วก็จะสอน ให้เราเนี่ย ได้คิดถึงสิ่งที่เราเจอเจอในชีวิตประจำวันนะคะ อย่างเช่นบทนี้ค่ะ บทนี้นี่ไปเอ่อ ไปนิราศเมืองเพชร เมืองเพชรนี่เป็นอะไรคะ เป็นเมืองชายทะเล ใช่ไหมคะ ดังนั้นวันนี้เราขับรถไปเที่ยวเมืองเพชร กรุงเทพเมืองเพชรวันละสองรอบก็ได้พอๆกับระยองอะนะคะ พอนิราศเมืองเพชรเนี่ยท่านเมืองเพชรมีอะไรเยอะเอ่ย เขาวังมีอะไรเยอะ เราจะคิดถึงน้ำตาล เราจะคิดถึงขนมหวานเมืองเพชรใช่ไหมคะ แต่ไปเขาวังกลัวอะไรจ๊ะ กลัวลิง ลิงจักจักไม่ใช่รักจริงๆนะ ลิงเจ๊กเจี๊ยกก็เหมือนเสียงเรียกของลิงลพบุรีนั่นแหละค่ะ ท่านก็บอกว่า โอ้พ่อแม่แต่ฉันลิงไม่ทิ้งบุตร เพราะแสนสุดเสน่หานิจาเอ๋ย ที่ลูกอ่อนป้อนนมนั่งชมเชย กระไลเลยแลเห็นหน้าเอ็นดู เห็นไหม มุมนิดเดียวท่านเอามาเขียนได้ เป็นคติชีวิตว่าแม่มันยังรักลูกมันเลยนะ อืม อ้าว พอผ่าน ผ่าน ธรรมชาติต่างๆ โอ้โห จะเจออะไรเยอะมากมาย บทนี้ต้องอ่าน ท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์ อืม เป็นได้ยังไง ฟังสิคะ ตะบูนต้นผลห้อยย้อยระยะ ดาษดาดั่งหนึ่งผูกด้วยลูกตุ้ม เป็นคราบน้ำคล่ำคล้าแตกตารุม ดูกระปุ่มกระปิ่มตุ่มติ่มเต็ม โอ้โห สัมผัสในแพรวๆมาก ดิฉันอ่านกลัวจะผิด น้องเอต้องตัดต่อเชียว ต่อไปนะคะ ลำพูรายชายตลิ่ง ดูกิ่งค้อม มีขวากล้อม แหลมรายดังปลายเข็ม เห็นปูเปี้ยวเที่ยวไล่กินใครเค็ม บ้างเก็บเล็มลากก้ามคลุ่มคล่ามคลัน โอ้เอ็นดูปูไม่มีซึ่งศีรษะ เท้าระกะก้อมโกงโม่งโค้งขัน ไม่มีเลือดเชือดฉะปะแต่มัน เป็นเพศพันธุ์ได้ผัวเพราะมัวเมา แม้นเมียออกลอกคราบไปคาบเหยื่อ เอามาเผื่อพันยาเมตตาเขา ระวังดูอยู่ประจำทุกค่ำเช้า อุตส่าห์เฝ้าฟูมฟักเพราะรักเมีย ถึงทีผัวตัวลอกพอออกคราบ เมียมันคาบคีบเนื้อเป็นเหยื่อเสีย จึงเกิดไข่ไร้ผัวเที่ยวยั้วเยี้ย ยังแต่เมียเคลื่อนคล้อยขึ้นลอยแพ คุณผู้ฟังเห็นภาพชัดเจนมากเลยตั้งแต่ต้นตะบูน นะคะแล้วก็ ต้นลำพูซึ่งไม่ได้มีแต่สมุทรสงครามนะคะไปถึงนู่นเลยค่ะเพชรบุรีก็ดูหิ่งห้อยกับลำพูได้ แล้วก็โคนต้นลำพูไอ้ขวากแหลมก็คือต้นลำพูเนี่ยค่ะมันมีรากสำหรับหายใจขึ้นมาเป็นเหมือนหนามแหลมๆทิ่มขึ้นทิ่มขึ้น จากพื้นทะเลพื้นดินขึ้นมาที่อากาศนะคะเหมือนเอาขวากแหลมๆไปจิ้มจิ้มจิ้มไว้นั่นแหละแล้วท่านก็บรรยายถึงปูที่เที่ยวมันกินไคลเค็มก็คือแพลงก์ตอนทั้งหลายนะคะแล้วปูอ่ะมันไม่มีหัว แล้วท่านก็พูดถึงความใจร้ายของปูตัวเมียเวลาลอกคราบตัวผัวหาอาหารไม่กินนะพอตัวเองลอกคราบเมียจับกินซะนี่ ก็เลยเหลือแต่ปูตัวเมียเยอะแยะท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์จริงเท็จยังไงท่านก็ต้องไปเปิดวิชาวิทยาศาสตร์อ่านเอานะคะ แสดงให้รู้ว่าท่านภูมิรู้เพียบนะคะสมัยก่อนรู้จักอะไรบ้างต้องบอกว่าท่านจินตนาการแล้วก็ฉลาดเองด้วยส่วนหนึ่งอ้าว ดิฉันจะไม่พูดถึงหิ่งห้อยก็ไม่ได้นะพูดถึงลำพูไปแล้วแถมหิ่งห้อยให้บทหนึ่ง หิ่งห้อยจับวับวามอารามเหลือง ดูรุ่งเรืองรายจำรัดประภัสสร เหมือนแหวนก้อยพลอยพรายเมื่อกรายก่อน ยังอาวรแหวนประดับด้วยลับตาเป็นไงคะ โอ้โหสัมผัส เอออะไรนะคะ มีทุกจุดทุกวรรคเลยนะคะพอมีลิงแล้วก็ต้องมีชะนีด้วยสมัยนี้มีหรือเปล่าไม่รู้ที่เขายี่สารเสียงชะนีที่เหล่าเขายี่สาร วิเวกหวานวัววัวผัวผัวโวย วิววิวไหวได้ยินยิ่งดิ้นโดย ชะนีโหยหาคู่มิรู้วายเห็นไหมคะ ได้ยินชะนีชะนีมันจะพุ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 จริงๆมันไม่ได้ไม่รู้จักคำว่าผัวหรอกนะคะแต่เสียงมันออกมาเราเนี่ยได้ยินเองพุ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 ผัว อ่าคนก็เลยเอามาเปรียบเทียบเป็นนางชะนีไม่ได้ร้องหาผู้ชายแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่เรียกผู้ชายแล้วนะน้องเอร้องหาผู้อ่าคุณผู้ฟังคะดิฉันได้ยินคำนี้บ่อยหาผู้ก็เอาเป็นว่าความงามที่เราได้ยินได้ฟังเรียนน่าจะคลี่ภาพมาให้ท่านได้หลายแง่หลายมุมนะคะแล้วก็บทเด่นที่สุดนะคะต้องยกไปให้เรื่องขุนช้างขุนแผน จะพาร้องไห้ซะดีไหมเนี่ย เพราะว่าถ้าพูดถึง ขุนช้างขุนแผนเนี่ยก็จะต้องไปพูดถึงเสภา ซึ่งขุนช้างขุนแผนเนี่ยเป็นบทที่เหมาะกับการขับเสภามากที่สุด แล้วเราก็จะได้ข้อคิด ตอนที่ท่านสุนทรภู่เขียนเยอะมากนะคะ บทที่เหมือนบท เออเขาเรียกอะไรนะคะ บทบทที่เด็กๆต้องท่องจำนะคะเป็นบทหลัก ก็คือบทที่ทุกคนเอามาใช้เวลาตอบข้อสอบนั่นแหละ คือบทนี้ค่ะ เอิงเอย แม่รักลูก ลูกก็รู้อยู่ว่ารัก คนอื่นสัก หมื่นแสน ไม่แม้น เหมือนเงอ จะกินนอนวอนว่า เมตตาเตือน จะจากเรือนร่างแม่ไปแต่ง ตัว ดิฉันขับไม่เพราะหรอกนะคะแต่อยากให้ฟังกลิ่นอายของเสภาบทนี้ก็คือตอนที่เจ้าขุนช้าง มาหลอกพลายงามไปฆ่าในป่าแล้วผีพรายของขุนแผนมาช่วย พอช่วยแม่วันทองก็เลย ส่งพลายงามไปอยู่กับย่า ก็ไปเจอบทที่สนุกสนานที่เอานมยานฟัดกระบาลหัวนะคะ เออ เราก็จะ ประทับอกประทับใจกับเรื่องนี้ความรู้สึกอย่างนี้นะคะ แต่บทที่ท่านบรรยายซะดิฉันก็จะอ่านผิดๆถูกๆให้น้องเอตัดต่อเล่นเหนื่อยๆนะคะแต่เป็นบทที่ชอบแล้วก็ถามว่าคุณผู้ฟังจะสังเกตกันได้ไหมคะที่ชอบไปปีนเขา เราเห็นภูเขาเราจะนึกได้ละเอียดเท่าท่านสุนทรภู่แบบนี้ไหมแล้วก็เป็นตัวอย่างของการใช้สัมผัสในสุดๆไปเลย แลเห็นเขาเงาเงื้อมชะง่อนชะโงก เป็นกรวยโกรกน้ำสาดกระเซ็นซ่าน โครมครึกกึกก้องท้องพนาน พลุ่งพล่านมาแต่ยอดสิคริน เป็นชวากวุ้งเวิ้งตะเพิงพัก แง่ชะงักเงื้อมชะง่อนล้วนก้อนหิน บ้างใสสดหยดย้อยเหมือนพลอยนิน บ้างเหมือนกลิ่นผู้ร้อยห้อยเรียงราย ตรงตระพักเพิงผาศิลาเผิน ชะงักเงินเงื้อมงอกชะแง้หงาย ที่หุบห้วยเหวหินบินทลาย เป็นวุ้งโว้งโพรงพรายดูลายพร้อย บ้างเป็นยอดกอดกายตะเกะตะกะ ตะขรุตะขละเฮี้ยนหักเป็นหินห้อย ขยุกขยิกหยดหยอดเป็นยอดย้อย บ้างแหลมลอยเลื่อมสลับระยับยิบ บ้างงอกเงาเป็นเงี้ยงบ้างเกลี้ยงกลม บ้างโปปมเป็นปุ่มกระปุบกระปิบ บ้างปอดแป้วเป็นภูดูลิบลิบ โล่งตะลิบแลตลอดยอดสิกขรินโอ้โหท่านสุนทรภู่ มีทั้งโปดทั้งปมทั้งแหลมทั้งย้อยทั้ง เวิ้งทั้งกระปุบกระปิบทั้งแพรวๆด้วยสายด้วยสวยของหิน โอ้สุดยอดนะคะ คำที่ท่านหามาใส่นี่แหละแสดงความเป็นสุดยอดกวีของท่านมันหายากมากนะคะที่จะได้ใจความตามภาพแล้วก็มีสัมผัสในละเอียดยิบขนาดนี้ คุณผู้ฟังคะ เรา ได้ไปอีกหลายอารมณ์จากผลงานของท่านครูสุนทรภู่อ้าว ผ่านจากนิราศไปบ้างนะคะ ไปถึงสุภาษิตสอนหญิงซึ่ง ปัจจุบันเนี้ยค่ะมีคำกล่าวว่า เดิมสันนิษฐานกันว่าท่านสุนทรภู่เป็นผู้แต่ง แต่ปัจจุบันมีผู้ศึกษาแล้วบอกว่าไม่น่าจะใช่สำนวนของท่านสุนทรภู่ แต่ว่าคุณผู้ฟังคะ ยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนนะคะว่าไม่ใช่ ดังนั้นเราก็ถือว่าเป็นของท่านสุนทรภู่ไปก่อน ในบทของสุภาษิตสอนหญิงเนี่ยนะคะจะมีคำที่ เรานำมาเป็นสมบัติสำนวนข้อคิดเตือนใจเราเยอะๆบทที่สอนเราแล้วยังเป็นปัจจุบันใช้ได้ตลอด ก็คือ บทซ้ำเดิมๆที่มีความหมายเรื่องการพูด จะพูดจาปราศัยกับใครนั้นอย่าตะคั้นตะคอกให้เคืองหู ไม่ควรพูดอื้ออึงขึ้นมึงกู คนจะหลู่ล่วงลามไม่ขามใจ ปัจจุบันบทนี้ใช้ได้ไหมคะ หลายคนบอกโว้คุณพนอเอามาพูดทำไมเนี่ยทุกวันนี้ฉันก็มึงมึงตรูตรูกันอยู่ ค่ะกลายเป็นออกสื่อได้ทุก สถานโดยที่ไม่ต้องระวังกันไปแล้ว ดิฉันเองก็เป็นคนแก่นะถึงจะไม่ยุคท่านสุนทรภู่แต่ดิฉันก็ บรรทัดสุดท้ายวรรคสุดท้ายบอกว่าคนจะหลู่ล่วงลามไม่ขามใจไม่ขามใจแปลว่าไม่เกรงใจนั่นเอง ถ้าคุณขึ้นมึงขึ้นกรูกับใครได้เนี่ย คนที่ฟังอยู่เขาก็จะไม่เกรงใจท่านเขาจะอาจครึ่งมึงครึ่งกรูกับท่านก็ได้ ดังนั้นมันจะสนุกแล้วก็มีมิตรไมตรีต่อกันไหมอ้าวฝากไปเป็นข้อคิด อาจจะเก่าแต่ดิฉันว่ามันยังทันสมัยนะคะถ้าคุณผู้ฟังจะไปติดต่อธุระการงานหรือไปสมัครงานลองไปขึ้นมึงขึ้นตรูดูซิจะได้งานไหมเอ่ยอืม แต่บทเนี้ยค่ะไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าวันเวลามันผ่านไปเยอะจะใช้ได้หรือเปล่าเนาะอ้าวมาฟังนะคะ มีสลึงพึงประจบให้ครบบาท อย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์ จงมักน้อยกินน้อยค่อยบรรจงอย่าจ่ายลงให้มากจะยากนาน ไม่ควรซื้อก็อย่าไปพิไรซื้อให้เป็นมื้อเป็นคราวทั้งข่าวหวาน เมื่อพ่อแม่แก่เฒ่าชราการ จงเลี้ยงท่านอย่าให้อดระทดใจ ด้วยชนกชนนีนั้นมีคุณ ได้การุณเลี้ยงรักษามาจนใหญ่ อุ้มอุทรป้อนข้าวเป็นเท่าไร หมายจะได้พึ่งพาธิดาดวง ซึ้งเลยเนาะ แต่ว่าถ้ามีสลึงพึงประจบให้ครบบาทตอนนี้น้องเอเอาไปซื้ออะไรได้มั่ง <laughs> ไม่ได้เวลาทำเหรียญสลึงตกกริ้ง หลายคนก็ไม่มีใครคิดจะเก็บเนาะแต่เวลาดิฉันไปร้านสะดวกซื้ออะ เวลาที่น้องเขาหมดลิ้นชักเนี่ยเขาเดือดร้อนมากเลยนะไม่มีเงินสลึงห้าสิบตังค์จะทอนเนี่ย โหคุณผู้ฟังคะดิฉันก็เป็นมนุษย์ แก่ๆคนหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเหรียญพวกนี้ดิฉันจะอยู่ในกระเป๋า บางทีอ่ะบนรถเมล์ดิฉันก็จะนั่งให้เขาแลกเพราะว่ารถเมล์ก็ไม่มีทอน ก็จะนั่งนับเหรียญให้เขาแลกค่ะ ไปห้างสะดวกซื้อเขาไม่มีเขาจะวิ่งวิ่งไปธนาคารตลอดเวลาก็คงไม่ได้ดิฉันก็ยืนน้องเอาไหมลูกเดี๋ยวป้าจะนับให้ โอ้เด็กๆก็ขอบคุณป้ากันยกใหญ่เลยดิฉันมีให้แลก เรื่องบางเรื่องอะนะคะมันก็เรียนไม่สอนซ้ำนะคะเพียงแต่ท่านมองการไกลทุกเรื่องนะคะแล้วก็ ดึงโน่นดึงนี่ดึงนั่นมาแล้วยิ่ง อยากให้ฟังเพลงมากเลยแต่กลัวติดลิขสิทธิ์ คุณผู้ฟังร้องเองกันนะคะถ้าใครร้องได้ร้องต่อเลยดิฉันจะร้องให้เพราะๆก็ร้องไม่เป็น ก็เลยขออ่านต้นฉบับให้ฟังก็แล้วกันนะคะ ซึ่งซึ้งมากแล้วจะบอกว่า เราจะเห็นจินตลีลาแสดงบนเวทีด้วยชุดสวยๆของ นักแสดงประถมมัธยมหรือมหาวิทยาลัยประกอบเพลงนี้บ่อยมาก เป็น บทร้อยกรองที่ นำมาใส่ทำนองเพลงปัจจุบันนี้นะคะต้นเรื่องคือพระอภัยมณีของท่านสุนทรภู่นี่เอง ถ้าท่านร้องได้ร้องไปเลยนะคะดิฉันจะลองอ่านนำค่ะ ถึงม้วยดินสิ้นฟ้ามหาสมุทร ไม่สิ้นสุดความรักสมัครสมาน แม้เกิดในใต้ฟ้าสุธาทาน ขอพบผ่านพิศวาสไม่คลาดคลา แม้เนื้อเย็นเป็นห้วงมหันนบ พี่ขอพบศรีสวัสดิ์เป็นมัจฉา แม้เป็นบัวตัวพี่เป็นภุมมารา เชยพกาโกสุมประทุมทอง แม้เป็นถ้ำอำไพ ใคร่เป็นหง จะร่อนลงสิงสู่เป็นคู่สอง ขอติดตามสามสงวนนวลละออง เป็นคู่ครองพิศวาสทุกชาติไป จากพระอภัยมณีตอนที่พระอภัยมณีเกี้ยวนางละเวง แต่ว่าคนก็จะ ดัดแปลงเนื้อไปเล็กน้อยเพื่อเป็นเพลงคำมั่นสัญญานั่นเองค่ะ อยากให้ฟังเพลงเหมือนกันแหละค่ะแต่น้องเอบอกอาจารย์หมดเวลาแล้วไม่ทันหรอกก็ฝากคุณผู้ฟังถ้าอยากฟังก็นึกถึงเสียงหล่อๆของระดับคุณสุเทพถึง มวยดิน สิ้นฟ้า มหาสมุทร ไม่ สิ้นสุด ความรักสมัครสมานแค่นี้แหละค่ะเป็นน้ำจิ้มเดี๋ยวคุณผู้ฟังจะหมุนคลื่นหนีไปจากสถานีเขาซะก่อน ป้าแก่แล้วป้าอย่าร้องก็ดิฉันเป็นครูภาษาไทยค่ะ เขาก็มีคำสอนจากอาจารย์ที่สอนมาว่า เราเป็นครูเราก็สาธิตเป็นตัวอย่างให้เด็กๆถึงจะไม่เพราะสมัยก่อนเขามีเทปาจารย์ก็คือเทปอะค่ะไปอัดเทปมาแล้วให้เด็กฟังถ้าครูทำไม่ได้ แต่ดิฉันเป็นคนชอบ ออกเสียงในลีลาต่างๆก็พยายามฝึก วันนี้ถึงจะแก่มากแล้วนะคะเป็นคนชราแล้วก็ขอ บูชาครูด้วยการที่สาธิตโน่นนี่นั่นให้ฟังพอเป็นน้ำจิ้ม พอให้เราได้ร่วมระลึกถึงท่านสุนทรภู่ไปด้วยกันนะคะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะดิฉันอาจจะเข้าใจผิดเขียนตัวเองผิดไปนึกว่าจะวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบหกจริงๆแล้ววันนี้วันที่ยี่สิบสอง ดังนั้น วันหน้าอาทิตย์หน้าวันที่ยี่สิบเก้าเราก็จะมาปิดท้ายเดือนมิถุนายน ด้วยผลงานของท่านบรมครูสุนทรภู่กันอีกสักตอนหนึ่งสำหรับวันนี้ ดิฉันพนอธรรมเนียมอินดำเนินรายการน้องเอควบคุมเสียงแล้วก็ส่งยิ้มให้ดิฉันอยู่ตลอดเวลาเลยแล้วก็ดอกเตอร์กุลกนิษฐ์ทองเงาควบคุมรายการเราสามคนร่วมบูชาครูแล้วก็อยากให้ท่านมีความสุขกับชีวิตวัฒนธรรมไปด้วยกันพบกันใหม่รายการคราวหน้านะคะสวัสดีค่ะ
รายการชีวิตวัฒนธรรม สนับสนุนรายการโดย พิพิธภัณฑ์บัว มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี แหล่งเรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ บนพื้นที่กว่า ยี่สิบ ไร่ ในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี รวบรวมสายพันธุ์บัวมากกว่า หนึ่งร้อย สายพันธุ์ สอบถามรายละเอียดโทร ศูนย์ สอง ห้า สี่ เก้า สาม ศูนย์ สี่ สาม